สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวรุ่นนี้ค่ะ เป็น Ranger XL Plus สี่ ประตูของเรานะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูที่ราคาแทบจะเรียกได้ว่าถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะคะ วันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มมาชมเลยค่ะ เริ่มที่ ด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดกระจังหน้า F หนึ่งร้อยห้าสิบ spider นะคะตัวนี้นะคะลูกค้าใส่เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ของเรานะคะ มีไฟตรงนี้นะคะสามดวงนะคะะตรงนี้แหม่มก็ใส่มาให้นะคะ ส่วนกระตรงนี้นะคะ ตรงกันชนนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มีไฟตรงนี้ให้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟมัดแตงนะคะ ตรงนี้มีครีบฉลามสาม สามครีบนะคะ ตรงนี้เป็นไฟ daylight นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นโคมไฟนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ มีให้เลือกหลายสีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงสีน้ำเงินนะคะ ส่วนด้านบนของเราค่ะมันใส่เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ เป็นสีเดียวกับสีตัวรถนะคะ สี two-tone ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะดูสวยงามมากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างของเราค่ะอ่ะมันใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วให้นะคะ ไม่ปักหมุดสีนะคะ ไม่ปักหมุดสีเงินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเรียบนะคะ คุณลูกค้าก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็นแบบปักหมุดหรือไม่ปักหมุดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นซีรีส์ยางนะคะ เป็นยางมอนเตอร์เป็นแม็กลายฟูเอลของเรานะคะอ่าตัวนี้ก็เป็นแม็กสวยงามมากนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะแหม่มใส่ ติดเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกให้นะคะ ตัวนี้ก็ มาด้วยสติกเกอร์นะคะลายแรปเตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถออกแบบลายสติกเกอร์ได้เองก็ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนลายเท่ๆยังไงนะคะ คุณลูกค้าก็เลือกแบบได้ค่ะ ตรงนี้นะคะแหม่มใส่เป็นเบ้ากันรอยนะคะสองฝั่งให้ทั้งสี่ด้านนะคะ มีอักษรเรนเจอร์สีแดงตัดให้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะแหม่มใส่เป็น กันสาดสี่ชิ้นนะคะ ตรงนี้แหม่มก็ติดมาให้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะเป็น ราวหลังคานะคะ มีให้เลือกสองแบบเหมือนกันค่ะ เป็นสีดำกับสีเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกติดได้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นลายทรงใหม่เลยค่ะ เป็นกันชนอ่าเป็น roll bar เหล็กนะคะ รุ่น Outlander ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงใหม่นะคะ ก็จะเป็นทรงขนาดยาวนะคะอ่าตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะอ่า ด้านหลังของแหม่มนะคะแหม่มใส่เป็น ชุดกาบหลังนะคะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำนะคะตัดด้วยขอเอ่อตัดด้วยอักษรเลนอ่าฟอร์ดสีขาวนะคะก็จะดูเต็มมากเลยนะคันนี้นะคะ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะมันติดเป็นกระชนท้ายนะคะตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้จริงนะคะมีห่วงลากจูงสองห่วงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่ลากลากจูงได้จริงๆนะคะตัวนี้ใช้งานได้จริงๆนะคะแบบนี้ผมก็ติดตั้งให้ได้นะคะ อ่าสำหรับแคมเปญนะคะชุดแต่งคันนี้นะคะเป็นชุดแต่งรอบคันนะคะเป็นชุดแต่งเต็มอีกคันหนึ่งของแหม่มเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแคมเปญชุดแต่งชุดนี้นะคะก็ติดต่อหาแหม่มทางช่องทางที่แหม่มให้ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็น เพจ Facebook หรือช่องทางทาง YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ